สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนล สำหรับคลิปนี้นะ ผมจะมาบอกถึงการปลูกข้าวระยะเริ่มต้นนะครับ ก่อนที่เราจะได้ต้นข้าวได้รวงข้าวเนี่ย เราเริ่มจากการหว่านข้าวก่อน มาฟังครับว่าการเริ่มปลูกข้าวทำนาเนี่ย มันมีวิธีอะไรบ้าง จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับ เริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับของการปลูกข้าวก็คือการแช่ข้าว อันนี้ผมวงเล็บเลยนะ กรณีนาหว่านตมหรือหว่านเลนนะครับ เราจะเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งโดยการแช่เมล็ดข้าว การแช่เมล็ดข้าวเนี่ย ผมจะแนะนำให้แช่เมล็ดนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แช่เวลาไหนเอาขึ้นเวลานั้นนะครับ อย่างเช่นเราแช่ช่วงเช้า แปดโมงเช้านะครับ ของวันที่หนึ่ง ก็เอาขึ้นช่วง แปดโมงเช้าของวันที่สอง และช่วงเย็นของวันที่สองให้เราเปิดปากกระสอบแล้วตักน้ำหนึ่งถังราดลงไปนะครับ เพื่อระบายความร้อนอ่านะครับ และช่วงเช้าวันที่สามก็สามารถเอาไปหว่านได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจแช่เมล็ดข้าวทั้งกระสอบลงไป ต้องทำการทดสอบความงอกก่อนนะครับ ทดสอบความงอกเพื่ออะไร ถ้าข้าวงอกดีก็จัดการแช่เลยครับ แต่กรณีที่ข้าวงอกไม่ดี ต้องนึกและนะครับ ข้าวที่มีอยู่เรายังแก้ไขได้ บางครั้งเราอาจจะเอาไปเคลมจากร้านที่เราซื้อมา หรือเราอาจจะหาพันธุ์ข้าวปลูกได้ทันและเอาข้าวที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปขายนะครับประทังไปก่อนเอาไปขายเพื่อที่จะทุ่นเรื่องพันธุกรรมข้าวได้นะครับเอ่อต้นทุนข้าวได้นะต้องทดสอบความงอกก่อนทุกครั้งนะครับ พอถึงวันหว่านนะ ผมจะให้นับอายุข้าววันหว่านคือวันแรกนะครับ เราจะไม่นับหรอกวันข้าวอ่าวันหว่านเป็นวันที่สองเพราะว่ามันง่ายต่อการจัดการดูแล อย่างเช่นวันที่หนึ่งเราหว่าน ผมก็จะนับเลยว่าวันที่หนึ่งคือข้าวอายุหนึ่งวันนะครับผม หรือเราไปหว่านวันที่สิบข้าววันที่สิบก็คืออายุหนึ่งวัน วันที่สิบเอ็ดคืออายุสองวันนะครับ เข้าใจตรงกันนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไปตรงนี้ไวๆก่อน พอเราหว่านเมล็ดข้าววันที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หว่านเสร็จให้ปล่อยน้ำออกทันที แต่ก่อนจะหว่านเนี่ยควรจะรักษาระดับน้ำแบบในภาพนี่เลยครับ อย่าให้ดินโหม่โดยเด็ดขาด ถ้าพื้นดินโหม่ก่อนจะหว่านข้าวเสร็จ มันจะทำให้เมล็ดวัชพืชขึ้นนะครับ ดังนั้นทางที่ดีควรจะอัดน้ำให้มิดนะครับ ให้เยอะที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วหว่านข้าวพอหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเอาน้ำออก ผมจะบอกข้อดีของการมีน้ำระหว่างการหว่าน คือปัจจุบันเนี่ยนะครับ การหว่านไม่ว่าจะเป็นการหว่านด้วยเครื่อง การหว่านด้วยโดรน อ่า การหว่านเนี่ยเมล็ดข้าวก็จะตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ถ้ามันไม่มีน้ำมีแต่ตัวเลนบุ้นๆเลยเนี่ย ข้าวจะตกมาด้วยความเร็วที่มันแรง แล้วมันจะจมเลนนะครับ โอกาสที่หน่อเนี่ยที่มันจะพ้นเลนขึ้นมาเนี่ยมันยาก เพราะเวลาเราทราบกันดีนะครับว่าเลนที่เป็นบุ้นๆเนี่ย พอมันแข็งตัวนะครับ พอมันรัดหน้าดินเนี่ยมันตึงเปรี้ยเลย หน่อข้าวมันแทงขึ้นมายาก แต่ถ้ามีน้ำนะครับ ข้าวมันจะค่อยๆล่อนน้ำเป็นตัวชะลอความแรงทำให้ข้าวเนี่ยค่อยๆอยู่บนผิวเลน โอเคนะ พอจะเข้าใจตรงนั้นคือมันไม่จมเลนนั่นเองนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ หลังจากหว่านข้าวเสร็จวันที่หนึ่งหว่านเสร็จปั๊บเปิดน้ำสูบน้ำออกเลย เอาให้แห้งที่สุดนะครับ แบบในภาพนี้เลยอ่าและวันที่สามนะครับ ข้าวอายุได้สามวัน ให้เราพ่นยาคุมเลน ยาคุมเลนที่ผมจะแนะนำเนี่ย คือยาคุมเลน นะครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสามัญของเพทิลาคอนี่แหละ แต่ ผมบอกแบบนี้นะครับ บางครั้งสามัญเดียวกันคุณภาพไม่เหมือนกันเสมอไป มันจะมีอย่างดีอย่างธรรมดาให้พี่น้องใช้อย่างดีนะนะครับอ่าราคาก็จะห่างกันประมาณ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ให้เราเลือกใช้อย่างดีนะครับ พอใช้อย่างดีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่ามันก็จะดีบอกว่าบอกพ่อค้าเลยเอาอย่างดีหน่อข้าวไม่หงิกไม่กระทบหน่อข้าว นะครับพ่นเลยช่วงอายุสามวัน แต่ต้องเอาน้ำให้แห้งให้แห้งนะครับ ถ้าน้ำไม่แห้งเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อหน่อข้าวนะครับโอเคนะ และหลังจากนั้นนะครับอายุสิบวัน ให้เราทำการพ่นยาคุมค่าอีกรอบนะครับอีกรอบหนึ่ง การพ่นยาคุมค่าเนี่ยคือการกำจัดวัชพืชนะครับและยิ่งตอนอายุสิบวันด้วยผมบอกได้เลยนะครับว่าสุดยอดนะครับผมตอนหญ้ากำลังเล็กๆเนี่ยมันกำจัดง่าย ส่วนตัวยาที่ผมใช้ผมจะแนะนำเป็นพอราโดนะครับบวกบิโต้ยี่สิบ อ่าหนึ่งชุดเนี่ยนะครับอ่า พอราโดนะครับมันจะเป็นน้ำขวดละหนึ่งลิตรพอราโดเป็นซองนะครับเป็นผง บวกกันเนี่ยใช้ได้ประมาณ สามถึงห้า ไร่นะครับพอเราพ่นยาในวันที่สิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าวันที่สิบสองและสิบสามให้เอาน้ำเข้านะครับเอาเข้าโดยเยอะๆเลย เพื่อที่นะครับ ให้หญ้ามันเน่าสลายหายไป อ่ะเดี๋ยวผมขอแถมสักนิดนึงเนาะเผื่อใครไม่เข้าใจ หลายคนบอกว่าพ่นคุมค่าอย่างเดียวได้ไหม พ่นคุมเลนอย่างเดียวได้ไหม ผมจะบอกแบบนี้ ยาคุมเลนนะครับ มันจะมีฤทธิ์ป้องกันวัชพืชงอกได้ประมาณ ห้า วัน พอหลังจาก ห้า วันเมล็ดหญ้ามันจะขึ้นปกติ นะครับ พอเราจับต้นชนปลายให้ถูกนะ ถ้าเราพ่นยาคุมเลนแสดงว่าหญ้าเนี่ยมันไม่มีทางโตทันข้าวนะครับ พอข้าวอายุ สิบ วันหญ้ามันก็แค่อายุ ห้า วัน สี่ วันเท่านั้นนะครับ พอเราพ่นยาคุมค่าแล้วอัดน้ำมันก็จะท่วมต้นหญ้านะครับ พอหญ้าโดนท่วมเนี่ยมันจะเน่าสลายหายไปเลย แต่ในกรณีถ้าเราไม่พ่นยาคุมเลนนะครับ เราพ่นยาคุมค่าอย่างเดียวเนี่ยหญ้ากับข้าวมันจะสูงเสมอกัน ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอัดน้ำไม่มิดยอดหญ้าเนี่ย มันอาจจะทำให้หญ้าฟื้นนะครับ ไม่ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามิดเนี่ยผมก็กล้ารับประกันเลยว่าตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แหละครับ ข้อจำกัดก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากได้ข้าวสวยๆแบบนี้นะครับ มันก็ต้องเริ่มจากการมีหน่อข้าวต้นข้าวที่สมบูรณ์ก่อน และข้อควรระวังนะครับ ข้อต่อมา ผมจะเตือนเรื่องหอยเชอรี่นะครับผม การอัดน้ำหลังพ่นยาคุมค่าช่วงอายุ สิบสองถึงสิบสาม วันเนี่ย หากมีหอยเชอรี่เยอะนะครับ ให้เราใช้ อ่าผมอะตัวผมเองนะผมใช้เป็นอะบาเมกตินน้ำข้นนะครับ ในการหยดกำจัดหอยเชอรี่ อันตรายครับหอยเชอรี่ ถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ย นะครับเลียหน่อไม่มีเลยนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะ และสุดท้ายนะครับ ผมอะตอนนี้ผมอยากสนับสนุนมากเลยนะ ผมเห็นหลายคอมเมนต์นะครับ สนับสนุนเรื่องการเผาฟาง นะครับ ก็ยังเป็นข้อมูลเดิมๆอยู่ การเผาฟางช่วยกำจัดข้าวดีด การเผาฟางช่วยกำจัดวัชพืช การเผาฟางช่วยกำจัดเชื้อรา การเผาฟางช่วยกำจัดแมลง ผมขอถามหน่อยนะครับ คนที่ให้ข้อมูลนี้มา ท่านเผาฟาง ข้าวดีดท่านเหมือนเดิมไหม ก็มีเหมือนเดิม ท่านเผาฟางรุ่นต่อไปท่านก็ ใช้ยาเชื้อราไหม ใช้นะครับ ผมสรุปให้เลยคือการเผาฟางไม่ได้ช่วยอะไรเหล่านั้นเลย นะครับ เป็นสิ่งที่เรามโนเราคิดแค่ว่าการเผาฟางเนี่ยคือฆ่าเชื้อโรคที่มันอยู่กับตอข้าวเก่านะครับ ในความเป็นจริงไม่ใช่ ผมจะบอกแบบนี้ การเผาฟางมันไปฆ่าจุลินทรีย์ในดิน จุลินทรีย์ในดินเนี่ยนะครับ โดนอุณหภูมิสูงๆนี่ตายนะ ไม่เหลือนะครับ การเผาฟางเนี่ยทำให้ดินมีอุณหภูมิสูงถึง เก้าสิบ องศา แล้วจุลินทรีย์ในดินตาย นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยท่านรู้ไหมนะครับ ว่าฟางข้าวเราเนี่ย มีธาตุอาหารนะครับ ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมสูง ทุกครั้งเนี่ยที่ทั้งหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาสนับสนุนให้เราทำปุ๋ยหมักเนี่ยส่วนผสมหลักๆเลยคือฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวเนี่ยมักจะเป็นส่วนผสมหลักเสมอนะครับ เกี่ยวกับ การทำปุ๋ยหมัก ดังนั้นนะครับการเผาฟางเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการเป่าเผาปุ๋ยทิ้งนะ ผมลองให้พี่น้องเกษตรกรลองเปิดใจดูครับ ลองก็ได้แค่สักครั้งหนึ่งนะครับ เก็บฟางไว้ในนา ใช้จุลินทรีย์ ใส่เข้าไปเติมเข้าไปนะครับ ผมจะบอกแบบนี้ว่า จุลินทรีย์เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อดินอย่างไรนะครับ ลองให้พี่น้องเกษตรกรลองพิจารณาดูนะครับหนึ่งเลยประโยชน์ของจุลินทรีย์ในดินเนี่ยช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็เป็นพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆ ฟางข้าวนะครับอ่าหอยเชอรี่ที่ตายแล้วอ่าพวกเนี้ยเศษแมลงต่างๆนะครับ เศษพัสดุต่างๆ ปรับปรุงโครงสร้างดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยใช่ครับ จุลินทรีย์เป็นตัวย่อยนะครับทำให้ดินมีเลนมีโลมนะครับรากข้าวเดินได้ดี เพิ่มธาตุอาหารเปลี่ยนธาตุอาหารในดินให้อยู่ในรูปแบบที่พืชนำไปใช้ได้ง่าย นี่ครับจุลินทรีย์คือมันย่อย ธาตุอาหารที่อยู่ในฟางอ่ะที่ผมบอกอ่ะเป็นโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสนะครับทำให้ดินเนี่ยมีปุ๋ย พวกเนี้ย เยอะๆนะครับ พอเราทำนาในรุ่นต่อไปอ่ะ พืชก็สามารถเอาไปใช้ได้ ปกป้องพืชนะครับจากโรคอ่านี่ไงจุลินทรีย์บางชนิดนะครับช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและศัตรูพืชในดินลดความจำเป็นในการใช้สารเคมีนะครับ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ผมให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเกษตรกรเห็นข้าวที่มันขึ้นตามคะนาไหม ข้าวที่มันขึ้นตามคะนาเนี่ยนะครับปุ๋ยก็แทบไม่ได้โดน ยาก็แทบไม่ได้โดนแต่กลับไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรเลย นี่แหละครับ เพราะจุลินทรีย์ในดินมันมีเยอะมีความอุดมสมบูรณ์แต่ในนาเราเนี่ยใช้แต่สารเคมีใช้แต่ปุ๋ยเคมีกลับสู้ข้าวที่มันขึ้นแบบอิสระไม่ได้นะครับนี่ก็เป็นคำตอบคำตอบหนึ่งเลยนะอ่า ส่งเสริมนะครับการเจริญเติบโตของพืชจุลินทรีย์ช่วยผลิต สารเร่งการเจริญเติบโตและทำให้รากพืชแข็งแรงขึ้นลดความเครียดของพืชนะครับช่วยให้พืชทนต่อสภาวะแห้งแล้งความเค็มหรือโลหะหนักในดินได้ดีขึ้นลดความเครียดของพืชเนี่ย ให้สังเกตเลยนะถ้าดินแปลงไหนไม่มีจุลินทรีย์นะครับดินมันจะเหนียวแน่นหนึบนะครับแล้วก็จะเป็นเกลือบ้างถ้าเป็นนาดินทรายเนี่ยก็จะเป็นเกลือหรือแสดงว่านาแปลงนั้นอ่ะไม่มีจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์เนี่ยมันจะช่วย ทุกอย่างเลยนะครับคืนความอุดมสมบูรณ์ให้ดินเอาง่ายๆ ถ้าใครสนใจนะครับและผมจะบอกเลยครับว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นน้ำหมักจุลินทรีย์แบบนี้ น้ำหมักจุลินทรีย์ของผมเนี่ยคือจุลินทรีย์ส่วนมากเนี่ยเราจะเห็นในรูปแบบของแห้งนะครับ ที่เป็นของแห้งของแห้งเนี่ยมันช่วยอะไร อาจจะเป็นสารที่ไว้ใช้กระตุ้นจุลินทรีย์ในดิน แต่ถ้าในกรณีที่แปลงที่มันไม่มีจุลินทรีย์อ่ะมันก็ใช้ไม่ได้ครับ ดังนั้นนะครับ เอาของผมไปลอง เพราะว่าผมบอกแล้วว่าน้ำหมักจุลินทรีย์ของผมเนี่ยผมหมักเหมือนผมเพาะเลี้ยงนะครับ เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์แบบเข้มข้นเลยหนึ่งขวดเอาไปผสมนะครับ เจือจางในน้ำได้สองร้อยลิตรนะครับผม เอาไปฉีดพ่นให้ทั่วแปลง แล้วจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในขวดเนี่ย มันก็จะแพร่ขยายกระจายนะครับ ลงสู่ดินในแปลงนาเรา ผมจะบอกแค่นั้นแหละคือแบบเห็นผลนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับ พี่น้องหลายท่านเนี่ยส่งข่าวกลับมานะครับ โอ้ยนาจากดินหนึบๆแข็งๆเนี่ยตอนนี้ใช้ไปมีโลมมีเลนนะครับ แล้วข้าวแตกกอได้ดีนะ ผมได้ฟังแล้วผมก็ไม่ได้อะไรใหญ่นะ เพราะว่าผมเองก็ใช้ทุกปีนะครับ ก็มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าใครสนใจนะครับ น้ำหมักตัวนี้ขวดละหนึ่งร้อยบาท ใช้ได้ห้าไร่นะครับผม เฉลี่ยไร่ละยี่สิบบาทเท่านั้นเนาะ ใครจะสั่งขวดเดียวผมก็ส่งนะครับ ผมส่งให้ฟรีนะ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนใช้ เนี่ยขนาดผมโปรโมทนะครับ ผมเชียร์ให้ทุกคนหมักฟางนะครับ เอาน้ำหมักจุลินทรีย์ไปใช้หลายท่านเนี่ย ผมต้องใช้คำว่า อ่ายังมีความเชื่อนะครับ เรื่องการเผาฟางอยู่ว่าประโยชน์การเผาฟางยังช่วยกำจัดข้าวดีดช่วยหญ้าช่วยอะไร เชื่อผมเถอะการกำจัดข้าวดีดวิธีที่ดีที่สุดคือการล่อนะครับ แล้วพ่นยาฆ่าหญ้ากำจัด อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับ แต่การหมักฟาง การใช้จุลินทรีย์เนี่ย มันจะช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ถ้าใครอยากได้นะครับ โทรมาเบอร์นี้เลยสายตรง แจ้งชื่อที่อยู่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ